สวัสดีครับ เราก็จะมาพูดถึง พื้นฐานเบื้องต้นของคำว่าสัญญาณนะครับ เพราะว่าในวิชานี้เราต้องเจออะไรที่เกี่ยวกับสัญญาณเยอะมากมาย และมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะพัฒนาแล้วก็จำลองระบบหุ่นยนต์เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าสัญญาณเนี่ยมีมันคืออะไรนะครับเรามีประเภทแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็สามารถสร้างจากอะไรได้หรืออ่านจากอะไรได้เนี่ยสัญญาณเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะกับในระบบหุ่นยนต์เนาะอ่ะ เพราะฉะนั้นในในในเลคเชอร์นี้เราก็จะพูดถึง สามประเด็นหลักๆด้วยกัน ก็คือ นิยามของคำว่าสัญญาณ ซึ่งมันค่อนข้างกว้างมากเลยนะเราเรามานั่งคุยกันว่าไอ้สัญญาณมันมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็มีลักษณะของสัญญาณที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็อาจจะมีตัวอย่างบางตัวอย่างบ้างนะครับ ว่าไอ้สัญญาณลักษณะนี้เป็นยังไงบ้าง สัญญาณลักษณะนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเรามาพูดถึงนิยามกัน ซึ่งไปดูอะไรหนังสือมาก็จะมีคำนิยามที่คล้ายคลึงกันบางอันก็ ถูกนิยามแบบแปลกๆบ้างอันนี้ผมก็สรุปมาให้ละแล้วก็แปลออกมาสัญญาณก็คือฟังก์ชันที่อธิบายถึงข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิหรือเวลา หรือว่าทั้งปริภูมิแล้วก็เวลาด้วยนะครับผมซึ่งปริภูมิเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ space ส่วนเวลาเนี่ยก็คือ time คราวนี้เรื่องเกี่ยวกับ space time เนี่ยมันเอาไปโยงกับข้อมูลแล้วมันไปเป็นสัญญาณได้ยังไง เราต้องมาดูกันนะครับว่าว่าอะไรคือสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิ อะไรคือสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับเวลา และอะไรก็คือสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับทั้งปริภูมิแล้วก็เวลาด้วยคราวนี้เราลองมายกตัวอย่างกันว่าสัญญาณ ที่เป็นข้อมูลที่ที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิคืออะไร เอาปริภูมิอย่างเดียวก่อนนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วกันครับว่าให้ ระบบทางกายภาพของเราเนี่ยเป็นรูปภาพ คราวนี้รูปภาพมันอยู่เฉยๆแน่นอนละรูปภาพอาจจะยังไม่มีอะไรที่ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปริภูมิเพราะว่ารูปภาพเนี่ยมันก็มีข้อมูลอะไรหลายอย่างที่อยู่บนรูปภาพและอยู่ในตำแหน่งต่างๆ เช่นตำแหน่งในแนวแกน x ตำแหน่งในแนวแกน y นะครับผมเพราะฉะนั้นไอเนี้ยก็คือเป็นข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิจริงๆ คราวนี้มันจะไปเกี่ยวโยงยังไง เพราะอันนี้เป็นรูปภาพทางกายภาพเฉยๆ สิ่งที่เราทำก็คือเราจำลองนะครับแล้วก็แปลงทั้งหมดเนี่ยที่เป็นข้อมูลทางกายภาพเนี่ยเอามาเป็นข้อมูลที่อ่านได้จริงๆนะวิธีที่เราสามารถทำได้เนี่ยทำได้หลายวิธีเลยนะครับหนึ่งในตัวอย่างที่ผมทำก็คือเราเรามีภาพก่อน จากนั้นเราเอาภาพเนี่ยมาตีเป็นตาราง เป็นกริดแล้วก็อาจจะแบ่งตามขนาดอะไรก็แล้วแต่อาจจะถี่กว่านี้อาจจะถี่น้อยกว่านี้นะครับผมพอเราได้เป็นช่องหรือเป็นกริดอย่างนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางพิกัดได้ว่าอันไหนเป็นในแนวแกน x อันไหนเป็นในแนวแกน y เนาะ จากตรงนี้นี่ก็คือการที่เราเอาลักษณะทางกายภาพมาเราก็มาได้เป็นแบบจำลองหรือโมเดล สิ่งที่เราทำได้ต่อไปก็คือการใช้ตัวเลขในการระบุถึงตำแหน่งหรือพิกัด ของช่องแต่ละช่องอ่าเช่นศูนย์ ศูนย์ก็เริ่มที่ช่องแรกเป็นหนึ่ง ศูนย์ก็คือถัดไปในแนวแกน x หรือศูนย์ หนึ่งก็คือถัดไปในแนวแกน y เราก็จะได้เป็นการเข้ารหัสว่าเออรหัสไอ้ index ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เนี่ยก็คือแต่ละช่องนะครับผมจากตรงนี้เราก็สามารถได้ละที่จะเริ่มอธิบายถึงสัญญาณที่ ระบุเกี่ยวกับข้อมูลในภาพนะครับซึ่งเรากำหนดให้ p ตัว p เนี่ยเป็นสัญญาณที่อธิบายภาพทางซ้ายมือ เพราะฉะนั้น A ภาพทางซ้ายมือเนี่ยเป็นระบบทางกายภาพเราจะเอา p ไปแทนข้อมูลทั้งหมดเลยที่เราเห็นอยู่ทางซ้ายมืออันดับแรกเลยคือเราอาจจะต้องเข้ารหัสอะไรนิดนึงเช่นเราบอกว่า ตัวช่องที่เป็นสีเทาเข้มเนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับศูนย์ช่องที่เป็นสีขาวเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง พอเราเข้ารหัสแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนเลย เราเราก็สามารถที่จะเขียนออกมาเป็นฟังก์ชันได้ ซึ่ง p เนี่ยเป็นสัญญาณที่เราต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี่ยเราก็มีได้ทั้งในแนวแกน x แล้วก็ในแนวแกน y ด้วยเพราะฉะนั้นผมให้เป็นสองเซตนี้เนาะเซตของ x ก็จะมีค่าได้เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเพราะมันมีหกช่องด้วยกันตั้งแต่ศูนย์ไปถึงห้าแล้วก็เซตของค่า y เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ค่าด้วยกันนะก็คือมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามเพราะว่ามีอยู่สี่ช่องนะครับผม เราเอาสองค่านี้ใส่เข้าไปนะเป็นคู่อันดับเราจะได้ข้อมูลออกมาว่ามันเป็นสีเทาเข้มหรือเป็นสีขาวก็คือเป็นศูนย์หรือหนึ่งนั่นเองนี่ก็คือวิธีการอธิบาย ฟังก์ชันนะครับนี่ก็คือเราก็ระบุออกมาคือกึ่งเกือบทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับตัวสัญญาณนะครับเรา เราก็สามารถที่จะแบบบอกว่าโอเคเรามีฟังก์ชันเรามีค่า x กับ y เนี่ยถ้าเราค่า x แทนด้วยสองแล้วก็ค่า y แทนด้วยหนึ่งเนี่ยเราจะได้ p สอง หนึ่งไว้ง่ายๆก็คือเอา x แทนด้วยสอง y แทนด้วยหนึ่งตรงๆเลยแล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสีขาวมันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วถ้าเราทำแบบเดียวกันกับช่องสมมุติว่าเป็นช่องสาม สองแล้วกัน เนาะก็คือเราจะได้แทนค่าแทนค่าเสร็จปุ๊บเราจะได้ออกมาเป็นศูนย์เพราะมันช่องเทาเข้มใช่ไหมครับเราจะสังเกตว่าไอ้ p ตัวนี้แหละก็คือสัญญาณที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในปริภูมิ นะครับที่ขึ้นที่ขึ้นอยู่กับปริภูมินะเพราะว่าเราใส่ค่า x กับ y แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเวลาเพราะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะฉะนั้นการการเปลี่ยนแปลงหรือการที่เราเปลี่ยนค่าเนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับแค่ตัวปริภูมินั่นเอง เพราะฉะนั้นสังเกตว่าตัวแปรปริภูมิ x กับ y เนี่ยเป็นตัวแปรที่เรียกว่าตัวแปรอิสระซึ่งคอนเซปต์ของตัวแปรอิสระเนี่ยมีความสำคัญมากในวิชานี้แล้วเราจะเจอเรื่องตัวแปรอิสระเนี่ยว่าเป็นเกี่ยวกับเวลาหรือเป็นเกี่ยวกับปริภูมิเนี่ยในการโมเดลหรือการจำลองถัดๆไปในอนาคต ทีนี้ตัวแปรอิสระภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า independent variables ก็คือตัวแปรที่ไม่ขึ้นอยู่กับค่าอื่นใดเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรของมันมันจะไม่ขึ้นอยู่กับค่าอื่น นะครับนี่เขาเรียกว่าตัวแปรอิสระนั่นเองในกรณีนี้ตัวแปรปริภูมิเป็นตัวแปรอิสระนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือก index เป็นตรงไหนก็ได้มันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็แบบเราก็ใส่เข้าไปเนาะใส่ index x กับ y ซึ่ง y ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า x x ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า y x ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไร y ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรอันนี้ก็เป็นตัวแปรอิสระที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมอันนี้คือตัวอย่างของการที่เราเอาภาพทางกายภาพเนี่ยมาจำลองเป็นสัญญาณซึ่งสามารถที่จะปรับแกนหรือปรับค่าอะไรอย่างนี้ได้อีกนะมันอยู่ที่ว่าเราเข้ารหัสยังไงนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างการทำเฉยๆเนาะ อ่ะถัดมาคราวนี้เราดูเรื่องปริภูมิไปแล้วเราไปดูเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับเวลาแล้วกัน สัญญาณที่เป็นข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับเวลาเป็นยังไงได้บ้าง อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆไปเอามาจากในอินเทอร์เน็ตอะเนาะก็คือ อ่าเป็นพลอตของ อ่า เสียงนะครับของ อ่าซิม Symphony Number five ผมเพลงของบีโธเฟนนะนะที่มันที่มันเป็นทำนองตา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 เนี่ย อ่า เออันเนี้ยคือท่อนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือเวลาศูนย์ถึงหกวินาทีกว่าๆเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลนะครับที่ ขึ้นอยู่กับเวลา เพราะเสียงเนี่ยแน่นอนมันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา มันเกิดการสั่นสั่นสะเทือนของวัตถุอะไรบางอย่างทำให้เกิดเสียงขึ้นมา มันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับเวลา คราวนี้เวลาเราอัดเสียงเราอัดกับไมค์ซึ่งไมค์ตัวนี้ไม่ได้สำคัญมากเลยว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนอ่ามันขอแค่อัดแค่เสียงพอ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้มามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง นะคือขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเวลาอย่างเดียวจะสังเกตว่าเวลาเปลี่ยนแปลงไปเอ่อไอตัวเนี้ยเราวิธีการเก็บข้อมูลมันก็จะมีค่าอยู่ค่าเดียวนะครับผม เอ่อเราก็อาจจะบอกว่าสัญญาณของเราเนี่ยคือเป็นสัญญาณที่มีเวลา ซึ่งเวลาก็ให้เป็นจำนวนจริงที่เป็น non negative ก็คือตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปจนไปถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้อาจจะไปได้เรื่อยๆเนาะ จากนั้นค่าที่ได้ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเราก็อาจจะบอกว่าเป็นจำนวนจริงที่อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งก็ได้เนี่ยเราแต่เพราะดูจากสภาพนี้น่าจะเป็นอยู่ระหว่างหนึ่งกับลบหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะโมเดลสัญญาณ ออกมาเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้จะทำให้เห็นชัดเลยว่าโอเค สัญญาณขึ้นอยู่กับเวลาแหละตะกี้ก่อนหน้านี้เป็นภาพมันขึ้นอยู่กับปริภูมิ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลา ถัดไปนะครับก็คือตัวอย่างของสัญญาณ ที่เป็นข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิและเวลาทั้งคู่มันทั้งสองตัวเลย ก็ยกตัวอย่างได้ชัดเจนก็คือการทำวิดีโอวิดีโอเนี่ยก็คือ ภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ movie หรือ อะไร motion picture ก็ภาพเคลื่อนไหวมันก็คือภาพที่เคลื่อนไหว หลายๆภาพติดต่อกันเร็วมากจนกระทั่งสายตาคนเราเนี่ยมองเห็นแล้วมันดูเป็นเหมือนกับมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ทั้งนั้นจริงแล้วมันก็คือภาพที่มันฉายฉายเร็วมากๆนั่นเองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันอยู่ในลักษณะที่เป็นเคลื่อนไหวในเวลาจริงซึ่งซึ่งเป็นเวลาที่ต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราเอามาโมเดลเนี่ยเราอาจจะทำเป็นต่อเนื่องไม่ได้เราอาจจะต้อง อ่าทำการให้อยู่ในรูปแบบของเวลาที่ไม่ต่อเนื่องก็คือทำเป็นทีละเฟรมเฟรมหนึ่งเฟรมสองเฟรมสามหรือเริ่มเฟรมศูนย์อะไรก็ว่าไป สมมุติว่ามีอยู่สามเฟรมแล้วกันเป็นเฟรมที่ศูนย์เฟรมที่หนึ่งเฟรมที่สองแล้วก็จะมีภาพอยู่ทั้งหมดอ่าสามภาพ ซึ่งในแต่ละภาพก็จะมีข้อมูลเชิงปริภูมิมันอยู่ นะพอถัดไปอีกเฟรมหนึ่งในเวลาถัดไปเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลเชิงปริภูมิเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ในภาพถัดไปก็จะมีข้อมูลเชิงปริภูมิเหมือนกันนะครับในเฟรมถัดไปเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะโมเดลออกมาได้ก็คืออ่ามีตัวแปรอิสระทั้งหมดสามค่าด้วยกันก็คือตัวแปรในแนวแกน x ตัวแปรในแนวแกน y แล้วก็มีอีกตัวแปรหนึ่งที่บ่งบอกถึงตำแหน่งของเฟรมว่าเป็นเฟรมศูนย์เฟรมหนึ่งเฟรมสองเฟรมสามอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเขียนว่าโอเคเป็นสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับสามค่าด้วยกัน ก็คือตำแหน่งปริภูมิสองค่า แล้วก็เวลาหนึ่งค่า แล้วก็บอกว่าไหนลองดูซิว่าถ้าถ้าตำแหน่ง x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับศูนย์แล้วก็เป็นเฟรมที่หนึ่งเฟรม index หนึ่งเฟรมที่สองเพราะมันเริ่มที่ n เท่ากับศูนย์เนี่ย แล้วแล้วมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ดูว่าโอเคอ่า p หนึ่งก็คือช่องนี้ อยู่ในอยู่ในอยู่ในแถวนี้ อ่า p x x เท่ากับหนึ่งอยู่ในช่องนี้ y เท่ากับศูนย์ก็อยู่ในอ่า row นี้ใช่ไหมก็คืออยู่ในอยู่ในแนวนี้แหละ แล้วอ่า n เท่ากับหนึ่งก็คือถัดไปอันหนึ่งก็คือเป็นสีขาวนั้นสีขาวก็คือเป็นเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อะไรประมาณนี้คือซึ่งซึ่งอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเข้ารหัสยังไง อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับว่าสัญญาณเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับทั้งปริภูมิและเวลาได้ ทีนี้ข้อสังเกตเลยก็คือไอตัวปริภูมิ x และ y เนี่ยเป็นตัวแปรอิสระนะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่า t แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าใดๆ เราสามารถเลือก x และ y ตามใจฉันได้เพื่อจะอ่านค่า p ออกมา เช่นเดียวกัน t ก็เป็นตัวแปรอิสระเหมือนกัน เพราะเรื่องของเวลาเนี่ยเราให้มันเป็นตัวแปรอิสระเลย เวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปเอง อันนี้อาจจะ mention นิดนึงอาจจะงงเพราะว่าบางคนก็บอกว่า t เป็นตัวแปรอิสระตลอดไหม มันก็จะมีเรื่องของพวกแบบทฤษฎีสัมพัทธภาพแบบ ของไอน์สไตน์ที่แบบ t สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามอะไรอย่างนี้ได้ เราจะไม่เราจะเราจะไม่ยึดติดกับตรงนั้น <laughs> เราเราจะเราจะเอาเราจะเอาแบบ t เป็นอิสระไปก่อนนะ เราจะทำตาม Newtonian mechanics นะครับ หรือว่ากลศาสตร์ของของนิวตัน นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ ยังไม่ต้องห่วงถึงขั้นสัมพัทธภาพอะไรขนาดนั้น คราวนี้มีตัวอย่างหนึ่งให้ดู เพราะเดี๋ยวบางคนอาจจะสับสน และเคยมีคำถามมาถามผมหลายครั้งแล้วแหละว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นสัญญาณแบบขึ้นอยู่กับปริภูมิ หรือขึ้นอยู่กับเวลาหรือยังไงไหม เอ๊ะถ้าเรามี ลักษณะของ projectile motion หรือว่าเป็นลูกบอลที่โดนโดนโยน อันนี้หลายคนก็เรียนในฟิสิกส์ถ้าถ้ายังไงก็ต้องผ่านฟิสิกส์ไปเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้น่าจะเคยเห็นเป็นลูกบอลที่เป็น projectile เป็นพาราโบลานะครับผม อันนี้เราจะโมเดลยังไงล่ะ อันนี้คือข้อมูลที่เรามีก็คือเหมือนกับระบบทางกายภาพ เราต้องเอามาทำเป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์เราก็ต้องสร้างอะไรบางอย่าง เช่น เราจะต้องสร้างแกนขึ้นมานะ เราต้องกำหนดระยะว่าระยะ x ก็คือจากจุดนี้ระยะ y ก็สูงจากจุดนี้ขึ้นมา และจากนั้นเราก็สามารถที่จะโมเดลออกมาเป็นสัญญาณได้ ซึ่งสัญญาณในในครั้งนี้อันนี้จะเห็นว่าเป็นสัญญาณที่มีอยู่สอง สองค่าด้วยกันหรือสองช่อง ก็คือมีทั้งค่า x แล้วก็ค่า y ซึ่งค่า x เนี่ยถ้าเราคำนวณออกมาเนี่ยเราอาจจะโมเดลออกมาเป็นความเร็วเริ่มต้นของแกน x คูณกับ t แล้วก็ของของค่า y ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง อ่า ความเร่งโน้มถ่วง g คูณกับ t กำลังสองบวกด้วยความเร็วเริ่มต้นในแนวแกน y คูณกับ t อันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบสมการของ projectile motion ที่เห็นอยู่ในในสภาพนี้เนาะ คราวนี้เราเราก็สามารถสรุปได้ว่า p ตัวเนี้ยนะก็คือเป็นการเอา t ค่า t ก็คือค่าของเวลาเนี่ยซึ่งเราให้เวลาเป็น non negative ก็คือตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเราสามารถที่จะหาค่า x กับ y ได้เลย ก็คือมีอยู่สองค่าด้วยกันที่เป็นจำนวนจริง นะครับผม อย่างนี้ก็ถามว่า เอ๊ะอันนี้เป็นฟังก์ชันที่อธิบายถึงข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิ หรือเวลา หรือทั้งคู่ อันแน่นอนแหละมันขึ้นอยู่กับเวลาถูกปะแต่มันมีตัวปริภูมิด้วยคือ x กับ y แต่คำตอบข้อนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับเวลาอย่างเดียว เพราะว่าตัวแปรปริภูมิ x กับ y เป็นตัวแปรตาม หรือที่เขาเรียกว่า dependent variables x กับ y ในกรณีนี้ขึ้นอยู่กับค่า t พอมันขึ้นอยู่กับค่า t มันไม่ได้เป็นตัวแปรอิสระแล้ว ดังนั้นนี่คือสัญญาณที่ขึ้นอยู่กับเวลา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริภูมิ ถึงแม้ว่าตัวแปรมันจะมีตัวแปรปริภูมิคือ x กับ y ก็ตามนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พยายามอยากจะอธิบายให้ชัดเจนเพราะหลายคนสับสนเหลือเกิน เอควรมี x ไหมควรมี y ไหมควรมี t ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่พูดให้ชัดเจน เราก็ไม่เราก็ไม่สามารถที่จะใช้สมการทางคณิตศาสตร์ในการจำลองให้ถูกต้องได้ เพราะบางคนนึกว่า x กับ y ต้องใช้อ่ะก็ไปหยิบ พี ดี อี มาจำลองแทนที่จริงแล้วมันต้องใช้แค่ โอ ดี อี ก็พอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีความสับสนกันได้อยู่ อันนี้ก็พยายามอยากจะอธิบายให้เคลียร์ว่าว่ามันหมายความว่าไง เราเห็นตัวอย่างไปแล้วล่ะว่าว่าลักษณะของฟังก์ชันที่มีข้อมูลที่ขึ้นอยู่กับปริภูมิเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับเวลาเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับทั้งคู่เป็นยังไง เพราะฉะนั้นในวิชาเนี้ยเราจะโฟกัสกับสัญญาณที่เป็นขึ้นอยู่กับเวลา ส่วนเรื่องปริภูมิเนี่ยเดี๋ยวไปเรียนในวิชาที่สอนเกี่ยวกับพวก image processing หรือหรืออะไรอย่างอื่นแทนก็ได้ แต่เราจะโฟกัสกับอะไรที่ขึ้นอยู่กับเวลาก่อนนะครับผม